ผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมช่อง GGCH นะครับทุกคน ก็ วันนี้อยู่เกม PES 2021 นะครับทุกคน ก็ อะไรเนี่ย อ๋อ ต่อสัญญาไป วันนี้วันศุกร์นะทุกคน ก็มีไอ้นี่มาใหม่ เรียกว่าอะไรวะ แมตช์เดย์ ก็ เฮ้ย แม่ง นี่ก็จะมาเล่นไอ้นี่นะทุกคน นี่อันนี้ แมตช์เดย์ ผมเล่นไปแล้วนะรอบหนึ่ง นะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง ดูทีมก่อนละกัน นี่ก็ประมาณนี้นะ เขาให้ฟูลบาซ่านะ แต่ผมเอาไปแค่มาเล่นตรงกลางก่อนละกันนะ เฮ้ยเหรอ อันนี้แหละ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ไป แล้วก็ ตัดไปรอในเกมเลยละกัน ไป เฮ้ย ไป ลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยไปละไป แล้วครับทุกคนก็มาแล้ว โอ้เจอ 2,000 ว่ะ 2,500 นะ เอ้ย 1,205 คะแนน ก็บานนี้ เขาก็บาซ่าเหมือนกัน ดูดิ โอ้โห ฟูลบาซ่าเลยนี่หว่ายัดเข้ ลำบากกูแล้ว เจอของหนักกันทุกคน แล้วตัดไปตอนเกมเลยกันทุกคนไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับทุกคน ไป คิกออฟครับผม เริ่มเกม อ๋อ ได้อยู่ครับผม ไป อันซูวิ่งดิ สวยครับผม เอาแล้วหลุดฮะ แล้วโยฮันครับ กองหน้าอยู่ไหน กองหน้าไม่อยู่ครับ แล้วเมสซี่อยู่ แล้วเปิดเข้ามาให้เมสซี่ ไม่ได้ครับ เจอกับปีเก้ ปีเก้ตัวใหญ่เกิน เอาเฮ้ย เฮ้ย แล้วมึงไปส่งให้เขาทำไม เฮ้ย อิเนสตา ไปส่งให้เขาทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบหลุดทุกคน เฮ้ย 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 ได้อยู่ ไม่แดกกูล็อก <laughs> ไป เมสซี่ แล้วหลุดไหม หลุดไหม ไม่หลุดว่ะ ปุ๊บ ออกมา สวย แล้วจุ๊บ เขาเสียบว่ะ เขาเสียบดีว่ะ เอาแล้วได้อยู่ครับผมทุกคน เดี๋ยว ปั่นโค้งๆเลย กูไม่ให้เนสต้า <laughs> แม่งพลาดว่ะ โอ้ โห ไปแค่ ไม่ได้ครับผม เขาไม่ให้มาที่เกสมัน กริสมัน แล้วโดนโยวิ่งแล้วยิงเลย โอ้โห เกือบโดนครับทุกคน เทสเตเกนเราเซฟไว้ได้ฮะ ยอดเลย ไป มา สวยครับผม ให้ไป นั่นแหละครับผม แล้ว เมสซี่วิ่งครับ เมสซี่วิ่งได้ไหม ไม่ได้ครับ หลอกไว้ก่อน กูบอกให้หลอกยิงทำไมไม่ทำอ่ะ เอาอะไรอย่างงี้ได้ปั่นโค้งๆอู้แล้วติดเซฟของเทสเตเกนฝั่งเขาครับผม โหปั่นสามเหลี่ยมเลยนะเมื่อกี้เข้าสวยเลยนะ แต่แม่งเซฟได้ว่ะ โอเคเนี่ยมันกันเนี่ยเฮ้ยตรงนู้น นั่นแหละสวย สวยเลยครับผมปูช ได้ไหมเราได้อยู่ ไม่มาโอ้ยพลาดอีกอะพลาดบ่อยเกินเกมแล้วก็พลาด อะไรครับเนี่ย ดิ เฮ้ย นั่นแหละ มันครับต้องวิ่งมึงต้องวิ่งแล้วเอาแล้วทางนู้นครับผมเฮ้ย อีโรเบโตบันทองแล้วมันที่ผมเห็นนะมันยังไม่ได้อัพเลเวลด้วย ยังวิ่งเร็วกว่าอันซูอ่ะ ไอ้เหี้ยอันซูตามไม่ทันเลยเย็ดเข้อะไรวะ ให้ปะนั่นแหละ ผมแล้วอิเนสตาก็วิ่งเหมือนกันอิเนสตาโอ้โหแม่งไม่สู้บุตเกตไม่ไหววะ ก็แม่นกันบุตเกตเกินไปเปล่า สวยครับผมได้ก็ได้แล้วโอ้โหเมสซี่ไม่เอาครับผมแล้ว ได้อีกทีนึงก็โยนเขาให้มาเมสซี่ข้างในว่างแต่ขอยิงเองแล้วกันรู้ว่าพลาดครับ กว่าแล้ว ถ้าผมรู้เลยถ้าผมแทงไปนะทุกคน มันตัดได้ผมรู้ เดี๋ยวให้แบ็คแฮมมาเปิดแล้วกันนะครับ แบ็คแฮมมาเปิดมุมให้ทุกคนเดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไง โยนประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้โยนมั่วประมาณนี้แล้วเขาโชว์มาได้ฮะ ให้มาก่อน โยให้ปะ แบ็คแฮม เอาละอุ้ยเกือบหลุดทุกคนเกือบเอาแล้วแบ็คแฮมได้อีกครับแบ็คแฮมได้แล้วเสาสองโล่งๆโอ้โหตีเซฟเอาสไลด์ทำไม กดไลค์ไม่ได้สไลด์อะไรวะ ก็คือแบบวิ่งไปหาเขาเฉยนะวิ่งไปหาเขาแล้วก็สไลด์เขาเฉยเลยแม่งงงเลย อะไรครับเนี่ย ครับได้ครับผมตรงนั้น เปิดตรงนี้ว่ะ เฮ้ย เอาสวยดิ เอ้า อะไรครับเนี่ยหมดเวลาเฉยเดี๋ยวตัดไปตอนครึ่งหลังกันนะทุกคนไป เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็มาแล้วนะครับผมเปลี่ยนเอาอันซูออกนะฮะแล้วเอาตอเลสมาแทนนะฮะแล้วก็เปลี่ยน เอา โยนครับไปเล่นปีกซ้ายแต่เปลี่ยนเป็น SS นะฮะโอ้โหเกือบโดนยิง เกือบโดนยิงทุกคน ติดบล็อกเหรอดีติดบล็อก นึกว่ามันยิงออกไปเองนะฮะ เฮ้ยแบ็คแฮมสวย โหเปิดมาน่ากลัวมากเอ้าเฮ้ยใช้ตู้ส่งเหรอ ชิดเข้มเขาใช้ตู้ส่งไว้คนเมื่อกี้เอาแล้วตอเลสวิ่งครับผมแล้วหลุดเลยหลุดไหมหลุดครับผมแล้ว แตะออกมาแล้วก็งัดเบาๆเรียบร้อยครับผมโอ้โหสุดสวยครับผมลูกนี้โยนครับแทงสวยมากครับคุณดูตอเลส ครับเอ้ากดข้ามไม่โดน ดูทุกคนแทงมาอย่างนี้โอ้โหแล้วประตูเขาออกมาครับแล้วเราก็แตะออกซ้ายนิดนึงแล้วก็ชิปเบาๆครับผมโอ้โห เฮ้ยเดมเบเล่เบเล่แม่งน่ากลัวเร็วจัดเลยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ขอบคุณลองเล่ครับผมไม่ได้ลองเล่อ้าวเฮียเด็กเบคแฮมชิบหายละไม่ได้ลองเล่เมื่อกี้นี่โดนแล้วแล้วก็ เกือบเลยดีโก้มึงส่งพลาด มึงไม่ส่งไปข้างหน้าอีกนิดวะ <laughs> กูกดเองนี่แหละขอโทษ โรนัลดินโญ่นี่ไง เปลี่ยนตัวปูโยมึงจะมาทำไม เนี่ยทุกคนเวลาแบบบอลตายอย่างเงี้ยมันเอ้ยมันไม่ตายบอลมันไปทางแบบทางอื่นอ่ะไม่มีใครได้เงี้ยจะเปลี่ยนตัวแม่งก็เสือกกดส่งใช่เลยทั้งที่เรายังไม่ได้บอลนะ ผมติตี้ดักว่ะดักดีด้วยเอาแล้วได้ครับผมโยนครับก็ดักดีเหมือนกันแล้วโอ้ยหลุดอีกแล้วครับผมแล้วก็ เสาแรกโอ้โหตีเซฟ หลอกมาแล้วให้มาที่โยนครับแล้วโยนครับปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับผมโอ้โห2-0ครับผมสุดสวยเลยจังหวะนี้เอ้ากดข้ามแล้วอะไรครับเนี่ย ตอนเลสยิงลูกแรก ยิงเสาแรกแล้วติดเซฟนะฮะแล้วให้มาที่โยนครับอีกทีหนึ่งโยนครับปั่นโค้งๆสุดสวยเลยครับผมจังหวะนี้ โอ้โห แล้ว บาซ่า เสื้อลายก็ได้ขึ้นนำ2-0แล้วตอนนี้ก็จะวิ่งอีกแล้วครับผมแล้วก็ โดนเสียบแบบนี้ครับสไลด์ได้สวยมากครับ นี่จะเรียบ้าโอเคไม่ได้ครับผมเขาโยนพลาดนะ จะโยนเหรอไม่ได้กินที่หรอกนะโทษทีละกัน <laughs> หยอก ปึ๊บดูเขาดักฝั่งนู้นแล้วก็ให้ตัวนี้สิครับ โยนไป ตูดโยนพลาด เอ้าได้เฉยครับเมสซี่วิ่งโอ้ยปิเก้เขาดักว่ะเอ้าแล้วได้เฉยทุกคน ปึ๊บ ผ่านโค้งโค้งโอ้แม่งอุตส่าห์ปั่นโค้งๆแต่ว่าชนเสา มาดิ เอ้ย เกินไปเปล่าโอ้โหสไลด์เลยเหรอ อู้สไลด์เลยเหรอแต่ไม่โดนอะไรนะน่าจะใช่ เขาสไลด์เลยว่ะเขาเริ่มร้อนแล้วว่ะทุกคน เอ้า อะไรครับเนี่ย แบ็คแฮม เดี๋ยวนะมึงให้มาตรงนี้ทำไมมึงไม่ให้แบบเปลี่ยนวะมันคงยิงได้มั้งนี่ไงได้ละ ให้มาเมสซี่ครับ มาวิ่งวิ่งมาวิ่งมาแล้ว เอ้าเมสซี่ไม่ได้ยิงทุกคนเขาเตะเข้า ประตูตัวเองทุกคน โอ้เขารีบกดเดี๋ยวเราไปดูไอในไฮไลท์ก็ได้นะ โอ้โหเขาเตะเข้าประตูตัวเองครับผมโดยยงครับเตะเข้าประตูตัวเองแล้วเอ้าเฮ้ยโอ้โหเกือบโดน เดี๋ยวผมโอ้โหจะส่งอย่างแรงเลย ไป เฮ้ยเดมเบเล่แม่งเร็วจัดเลยมันดักได้หลายลูกนะเนี่ย เฮ้ยโอ้สวยเตเก้น เยี่ยมเยี่ยม โอ้ยเหี้ยเล่นเสียงจริง เมสซี่ เมสซี่ยังไม่ได้ยิงเลยวะ ให้ไปเมสซี่เมสซี่ให้มา อุ้ย ปิเก้แม่งดักบอลดีมากครับทุกคนแต่ว่า ก็หลุดเหมือนเดิม อุ้ยสวยครับผมโยนครับหลอกอย่างนี้ fake shot แล้วก็ยิง อีกแล้วเหรอ <laughs> หลายรอบมากครับทุกคนโยนครับอะเหมือนมันติดเล่นนะทุกคนแบบคือแบบจะจ่องั้นนะยิงคือแบบอย่างน้อยเข้ากรอบติดเซฟก็ยังโอเคนะทุกคนแต่นี่แม่งยิงออกเฉยเลยผมก็งงอะ งงเลยอะไรครับเนี่ยมึง101นะครับโยนครับทำไมยิงอย่างนี้ งงเลย เอ้ย อย่านี่ไงไม่ได้หรอก เอ้ยพลาดโอ้ได้อยู่ สำหรับผมให้มาโอ้ยอินิสต้าเหนื่อยแล้ว โอ้ยอินิสต้ามันเหนื่อยแล้วทุกคน ให้ไปนั่นแหละ จอร์ดี้ออกมาวิ่งแล้วครับผม fake shot มา ตึ๊บ fake shot อีกตึ๊บสวยครับผม เนต้าอุ้ยเคียกับโดน ให้มาเดโก้แล้วเต็มข้ออย่างนี้โอ้ยสุดสวยครับผมทุกคน สวยมากครับผมจังหวะนี้ โอ้ก็ไม่ดูโคตรสวยครับผม 4-0 นะทุกคนโคตรโหดแล้วผม แต่ละคนโอ้โหก็ เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในไฮไลท์กันต่อไปทุกคนไป โอเคครับตัวนี้ก็ตัดมาอย่างนี้เลยแล้วเอ้า ตอนนี้แตะออกซ้ายแล้วงัดเบาชิปเบาๆเลยครับผมโอ้โหสุดสวยทุกคน ดูใหม่ฮะ นี่ครับ โยนครับแต่มาแล้วส่งมาแล้วโยตอเลสแตะอ้อมแล้วก็งัดโอ้โหสุดสวยครับผม นี่โรนินโญ่ ไหนวะปั่นปะดูทุกคน อึ๊บปั่นโค้งๆเราเซฟได้ปะ เราจะดูลูกที่เรายิงได้ดีกว่านะทุกคนนี่ตรงนี้ไง ยิงเสาแรกไม่เข้าตอเลสให้มาโยนครับโยนครับปั่นโค้งๆเรียบร้อยโอ้โหสุดยอดเลยครับผม ใหม่ฮะ ตัดมาอีกทีก็ปั่นโค้งๆไปซะแล้วนะ อันนี้เดยองที่เข้าประตูตัวเองครับเด็กแฮมให้มาแล้วเตะเข้าประตูตัวเองเฉยเลยครับผมเดยองฮะ เมสซี่ไม่ยอมยิงนะปล่อยฮะแล้วก็ไปโดนขาเดยองเข้าฮะทุกคนดูนี่มันไม่ยิงนะแต่ไปโดนขาเดยองเข้าเฉยเลยเมสซี่ไม่ยิงอ่ะนี่ฮะแทงมาอย่างนี้ แล้วล็อกแล้วก็ มาเข้าโค้แล้วยิง <laughs> ยิงออกเฉยเลยทุกคนเกือบเข้านะนิดเดียวตอนนี้มาเดโก้ฮะอิเนต้าให้มาเดโก้ แล้วเดโก้ยิงเลย สวยมากครับทุกคนลูกนี้ผมโคตรชอบเลย ลูกยิงไกลเนี่ย โอ้โหเสียบเสาเลยฮะสุดสวยครับผมลูกนี้ ก็ โอเคครับทุกคนคลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมมากนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะทุกคนก็ ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย